สวัสดีครับนี่คือผมพอร์ชซี่นะครับวันนี้ผมจะมาทำส้มตำนะครับมาดูอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะครับ ก็ มีพริกกระเทียมถั่วฝักยาว แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ มะเขือส้มมะเขือเทศครับผม แล้วก็ มะนาวครับ แล้วนี่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ขอเสนอภาษาเหนือวันละคำนะครับ ภาษาถิ่นนะครับมะกล้วยเต้นนะครับ ทุกคนก็คือมะละกอนะครับ มาครับเริ่มทำกันเลยอย่ารอช้าทุกคนอันดับแรกนะครับทุกคนเราก็จะใส่พริกก่อนนะครับ กี่เม็ดไม่รู้อ่ะใส่ไปเลยครับ ต่อด้วยกระเทียมนะครับ โอ้ อะไรลงไปด้วยไม่รู้แล้วครับเนี่ย กระเทียมครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นโอะผงชูรสนะครับ ทุกคนใส่เลยครับ เยอะไปไหมทุกคน โอ้ นี่นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ ตำครับ สุดยอดครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ให้ชิมทั้งบ้านเลยครับวันนี้ครับ สิ่งของที่ใส่ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ใส่เลยครับ โอ้โหใส่พร้อมมะเขือเทศเลยนะครับ ใส่เลยครับ ตำนิดหน่อยครับ ให้ถั่วฝักยาวมันละเอียดนิดหน่อยนะครับผม ต่อไปเราก็จะบีบมะนาวใส่นะทุกคน บีบเลย มะนาวล้างแล้วนะครับ ไว้ใจได้ครับ ปลูกเองกินที่บ้านครับ สไตล์พอสซี่ครับผม นี่ครับ โอ้ พอแล้วครับ เดี๋ยวเปรี้ยว ใส่อะไรต่ออีกครับทุกคน ปลาร้าครับปลาร้ามะระ ปลาร้าตาแม่เหรียญของจริงต้องฝาส้มนะครับ ไม่ใช่ฝาขาวนะทุกคน นี่นะ ใส่เลยครับ โอ้โห ต้องอร่อยแล้วแหละทุกคน ลืมอีกหนึ่งอย่างครับทุกคน ลืมน้ำตาลปี๊บครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ บ้านผมน้ำตาลปี๊บมันหมดนะ ก็จะมาหยิบน้ำตาลทรายนะทุกคน อันไหนไม่รู้เนี่ย เรามาเสี่ยงกันนะว่าไหนจะเป็นเกลือไหนจะเป็นน้ำตาลนะทุกคน เราต้องเสี่ยงครับ ตากล้องชิมครับเราจะให้ตากล้องชิมครับ โอ้ตากล้องชิมนี่แหละครับ น้ำตาลทรายครับ ใส่เลยครับ1 ช้อนครึ่งจัดไป ถ้าเป็นเกลือก็ชิบหายแล้วทุกคน มาครับ โอ้โห ดูครับดูความเข้มข้นของการทำครับ โอ้โหอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใส่ มะเขือเทศนะครับ ทุกคนใส่เลยครับ พอกินครับ กินกับแกล้มนะ นิดหน่อยครับ ตำเลยครับ แล้วซิมเบิ่งนะเดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งนะทุกคน โอ้โหดูดิ อย่างนัวเลย ก็สไตล์พอสซี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แบบพื้นบ้านนะ เราไม่ได้หรูอะไรขนาดนั้นนะครับ ครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะ โอ้โห very good ครับทุกคน ครับเดี๋ยว เริ่มอีกหนึ่งอย่างครับ เริ่มใส่ผักหอมแป้นเปอร์ครับ หรือผักชีใบเลื่อยนะครับ ทุกคน ใส่เลยครับ มะนาวเหลือ2 กีบใส่ไปเลยครับ มันยังไม่เปรี้ยวครับ เติมเข้าไปครับ เติมเข้าไปครับ เมื่อกี้ผมเคล็ดลับจะผมจะบอกเคล็ดลับวิธีการทำนะทุกคน เราต้องไปฉี่มาก่อนนะ แล้วค่อยมาบีบมะนาวนะ ไม่ต้องล้างมือครับทุกคน ความอร่อยมันจะอยู่ตรงนี้แหละครับทุกคน จัดไปครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าจะให้อร่อยนะทุกคน เราก็ต้องเททิ้งลงหน้าต่างเลยนะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ครับทุกคน เราก็มาจัดจานนะครับ นะครับจานก่อน โอ้โหขออภัยถ้ารกนะครับ จานเราก็จะใช้ใบนี้แหละครับ ใบเดียวพอครับ กินกันทั้งบ้านครับ ตักใส่จานเลยครับ โอ้โหดูความน่ากินนะทุกคน เดี๋ยวให้ชิมกันทุกคนเลยครับ ชิมกันทั่วบ้านอ่ะ บอกเลย อร่อยแน่ๆ พอแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปนั่งกินกันแล้วนะครับทุกคน มาครับทุกคนนี่เราก็ได้จัดจานกันแล้วนะครับ ทุกคนก็จะมีผักบุ้งเป็นผักกับแกล้มนะครับ แล้วก็จะมีไอ้แน่นนะครับ ไอ้แน่นของเราครับ ผมขอหนึ่งโบกก่อนนะทุกคน ต้อง โอ้โห อ้วนๆเลยนะทุกคน โอ้โห very good เลยทุกคน นี่นะครับ เราจะไม่ใช้ช้อน เราจะไม่ใช้ส้อมนะครับ นี่ครับ นัวๆครับ ยอดครับทุกคนโคตรอร่อยเลย ส้มตำสไตล์พอสซี่นะครับ ก่อนบีบมะนาว ต้องไปฉี่ก่อนนะทุกคน สุดยอดครับทุกคน อร่อยมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วทุกคน ผมขออนุญาตไปกินก่อนนะ มันเสียงดังนะ เดี๋ยว คนอื่นจะตื่นนะครับ ขอกินก่อน นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นคำสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มแล้วทุกคน กินเลยครับ อร่อยสุดๆครับทุกคนขออีกหนึ่งที แล้วจะปิดท้ายด้วยไอ้แน่นของเรานะครับทุกคน ขออ้วนๆหนึ่งคำหนึ่งโบกหนึ่งแป๊กพอครับโอ้โหทุกคนดูเกือบล้นอ่ะดูผมเท เอาครับทุกคน ตั้งใจกินครับ ก็ใครอยากให้ผมตั้งชื่อรายการนี้ว่าอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปได้นะครับทุกคนคอมเมนต์เลยครับคอมเมนต์เยอะๆเลยทุกคนโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ทุกคนบ๊ายบาย